อิทัง สัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทัง สัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวง และสัมภเวสีทุกตน ทั้งที่อยู่ในเรื่องเล่าก็ดี ทั้งที่ไม่อยู่ในเรื่องเล่าก็ดี ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้หลุดจากบ่วงความทุกข์ทั้งปวง และไปสู่สุคติด้วยเทอญ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากคุณเลิฟครับ คุณเลิฟเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคำบอกเล่าของญาติผมเอง จริงเท็จประการใด ผมก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าเรื่องราวมันน่าสนใจดี เลยขอนำมาเล่าต่อให้ฟังกันครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ว่า สมัยก่อน ยายทวดผมแกเป็นคนมีตัง บ้านช่องใหญ่โต มีที่นาหลายร้อยไร่ ไว้ทำนาปลูกข้าวกัน แล้วทวดแกก็มีลูกทั้งหมดห้าคน ทิดเขียวเป็นคนสุดท้อง รองจากยายของผม ด้วยความที่ทิดเขียว แกเป็นลูกชายคนเดียว ทวดก็เลยตามใจอย่างหนัก ตั้งแต่เด็กไม่เคยต้องทำงาน ทำนาก็ไม่เป็น โรงเรียนก็ไม่ไป เรียนแค่ป สี่ แกก็ออกมาคบเพื่อนฝูง ทำตัวเป็นนักเลงตั้งแต่เด็ก จนโตเป็นหนุ่ม ทิดเขียวก็ไม่ทำการทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ได้แต่แบมือขอตังทวดไปกินเหล้าเมายากับเพื่อนฝูงไปวันๆ จนทวดต้องเอือมระอา มีอยู่วันหนึ่ง ทิดเขียวมาขอเงินทวด บอกว่าจะไปซื้อวัวมาเลี้ยง พอมันโตก็จะขาย เห็นคนอื่นเขาทำกันแล้วรวย ก็เลยอยากจะทำกับเขามั่ง ทวดก็ดีใจที่จะเห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ทำงานทำการเหมือนกับคนอื่นเขาเสียที ทวดก็ไม่รอช้า เอาเงินจากกำปั่นที่เก็บหอมรอมริบไว้ เอาให้ทิดเขียวไปลงทุน ทิดเขียวเองก็แน่เหมือนกัน ไปซื้อวัวมาได้ห้าตัว แกก็เลี้ยงของแก จนมันตกลูก ก็ไปขายต่อ พอมีกำไร แล้วก็เอาเงินไปซื้อตัวใหม่มาเลี้ยงต่อๆกันไป จนเริ่มมีกำไรเป็นน้ำเป็นเนื้อ ยายทวดก็พลอยดีใจปลาบปลื้มไปด้วย แต่ไม่รู้เวรกรรมอะไร พวกเพื่อนนักเลงของทิดเขียว ดันออกมาจากคุก กลับมาคลุกคลีกับแก ซึ่งนิสัยทิดเขียว คำว่าเพื่อนนี่ต้องมาก่อน ทิดเขียวเริ่มกลับไปสำมะเลเทเมา วัวไม่ดู ปล่อยไปตามมีตามเกิด วันๆเอาแต่กินเหล้าเมายาเหมือนเดิม ทำให้ยายทวดกลับมากลุ้มใจอีกครั้ง จนวันหนึ่ง ยายทวดมาบอกกับทิดเขียวว่า ถ้าไม่อยากเลี้ยงวัวแล้ว ก็เอามันไปขายขายให้หมดเถอะ สงสารมัน ไม่มีคนดูแล นี่ก็โดนรถชนตายไปแล้วตัวหนึ่ง แล้วถ้าขายได้ ก็ไม่ต้องเอามาคืนแม่หรอกนะเงินน่ะ แม่ให้ทิด จะเอาไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่เลย แต่แม่ขออย่างเดียว ทิดบวชให้แม่ได้ไหม ทิดเขียวได้ฟังก็ไม่ได้ว่าอะไร บอกทวดแค่ว่าจะเอาวัวไปขายให้คนรู้จักที่เพชรบูรณ์ เขารับซื้อหมด ว่าแล้วทิดเขียวก็ไถตังทวดอีก เพื่อจ้างรถขนวัวไปขาย ต่อไปเป็นคำบอกเล่าจากทิดเขียว ทิดเขียวเล่าว่า พอขายวัวได้ ก็ได้เงินกลับมาก้อนหนึ่ง กำไรนิดหน่อย ก็กะว่าจะเก็บไว้กับตัว จะไปหาซื้อรถกระบะมือสองเก่าๆสักคัน มาไว้วิ่งรถสองแถว แต่ยังไม่ทันไร ไอ้เพื่อนที่มาด้วยกัน มันก็ชักชวนทิดเขียว ให้อยู่เที่ยวต่อที่เพชรบูรณ์ มันบอกวันนี้ที่วัดมีงานใหญ่ เราอยู่เที่ยวกันสักคืน พรุ่งนี้ค่อยหารถกลับกัน ไหนๆก็มาแล้ว ทิดเขียวก็มีเงินไม่ใช่น้อย คืนนี้เรามาเมากันให้เต็มคราบเลยดีกว่า ขึ้นชื่อว่ายาดองของเมา มีหรือทิดเขียวจะปฏิเสธ ทิดเขียวเล่าว่า คืนนั้น ตัวเขาเองกับเพื่อน ก็เมากันอยู่ในงานวัดนั่นแหละ พอเริ่มตึมกลืมได้ที่ ไอ้เพื่อนทิดก็พาเข้าบ่อนงานวัด บ่อนไฮโล กำทัว เล่นจนหมดเนื้อหมดตัวไปตามๆกัน ด้วยความเมา คำว่าเสียดายก็ไม่ได้นึกถึง เล่นไปเล่นมา จนหลับคาวงไฮโลไปเลย ทิดเขียวกับเพื่อนตื่นมาอีกทีก็ไม่เจอใครแล้ว งานวัดเมื่อคืนที่คลึกครื้นกลับเงียบสงัดไม่มีร่องรอยการละเล่นใดๆมาก่อน ทิดเขียวกับเพื่อนตื่นขึ้นมานั่งงงกันอยู่พักใหญ่ กว่าจะเรียกสติกลับคืนมาได้ แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางจากตรงนั้นมา ทิดเขียวเล่าให้เห็นภาพ ว่ามันมีแต่ดงไม้รกครึ้มไปหมด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะเข้ามาได้พอเดินออกจากดงไม้มาก็เจอแต่วัดร้างเจดีย์หักหัก อิฐแตกๆหญ้าขึ้นรกสูง ไม่เห็นเหมือนเมื่อคืนเลย ที่วัดดูสดใสมีสีสัน ผู้คนเดินไปมาขวักไขว่ แต่นี่หมูหมาสักตัวยังไม่เห็นมี ทิดเขียวกับเพื่อนพยายามจะหาทางออกมาจากวัดร้างนั้นแต่จนแล้วจนรอดเดินยังไงก็หาทางออกไม่ได้สักที เหมือนจะเข้ารกเข้าพงไปเรื่อยๆ จนตะวันเริ่มจะตรงหัวแล้ว ทิดเขียวกับเพื่อนก็เริ่มหิวอย่างหนัก ยิ่งหิวก็ยิ่งโมโห หาทางออกจากวัดร้างก็ไม่ได้สักที เหมือนเดินเป็นวงกลมกลับมาเจอเจดีย์หักๆที่เดิมตลอด จากโมโห ก็กลายเป็นพาล ทิดเขียวกับเพื่อนสองคน เริ่มด่าลมด่าฟ้าด่าเทวดา ว่ามาแกล้งแกทำไม ไปทำอะไรให้ ถ้าแน่จริงแล้วก็มาชกกันตัวต่อตัวให้มันรู้ไปเลย ยิ่งด่าก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งหิว หมดหนทาง ทิดกับเพื่อนก็นอนพักร่างอยู่ที่ฐานเจดีย์หัก ให้เงาเจดีย์พอบังแดดได้ แล้วทั้งคู่ก็หลับไปอีกครั้งด้วยความเพลียมารู้สึกตัวอีกทีก็เริ่มโพล้เพล้แล้ว ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม ทิดเขียวไม่รู้จะทำยังไง พอดีว่าแกเห็นดวงไฟอยู่ไม่ห่างนัก สังเกตดีๆมันเหมือนคนกำลังถือคบเพลิงเดินผ่านมาทางนี้ แกสะกิดเพื่อนบอกให้ดู เฮ้ย นั่นคนหรือเปล่าวะ เราเดินตามเข้าไปเราอาจจะเจอทางออกที่นี่ได้ ว่าแล้วทั้งสองเกลอก็ลุกขึ้นเดินตามแสงไฟนั้นไป พอเดินเข้าไปใกล้ ทิดเขียวเล่าว่า มันเป็นคนนี่แหละกำลังเดินถือคบไฟ เหมือนคนสมัยก่อนที่เขาใช้เวลาเดินทางตอนค่ำๆ เป็นผู้ชายแต่งตัวแบบชาวบ้านชาวบ้านใส่เสื้อหม้อห้อม กางเกงขาก๊วยแบบชาวนาทั่วไป มีผ้าโพกหัว แกเดินเข้าไปใกล้ๆร้องถาม พี่ชาย จะเดินไปไหน ผมขอตามไปด้วยคนได้ไหม แต่ก็เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากชายแปลกหน้าคนนั้น ทิดเขียวถามถึงสามครั้ง แต่ชายคนนั้นก็ไม่ตอบ และไม่มีทีท่าว่าจะสนใจทิดเขียวเลยแม้แต่น้อย ทิดเขียวคิดในใจ ทำไมหยิ่งจังวะ ถามก็ไม่ตอบ ช่างแม่ง เดินตามไปเรื่อยๆแล้วกัน เผื่อจะออกจากที่นี่ได้ ทิดเขียวกับเพื่อน จึงเดินตามชายแปลกหน้าไปพักใหญ่ ก็มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้ก็เหมือนหมู่บ้านปกติ มีชายหญิง มีเด็ก อยู่กันแต่ไม่มากนัก บ้านแต่ละหลังก็สร้างกันแบบง่ายๆ หลังคามุงจากเหมือนกระท่อมเฝ้านาเสียมากกว่า แต่คนที่นี่แปลกๆ ไม่ค่อยจะคุยกัน ตั้งแต่เขาเข้ามาในหมู่บ้าน ยังไม่ได้ยินเสียงคนคุยกันเลย แม้กระทั่งเด็กๆ ก็ไม่มีเสียงร้องเสียงเล่นกันให้ได้ยิน ทิดเขียวกับเพื่อน เดินมาจนหมดแรง ทั้งหิว ทั้งกระหายน้ำ จนมาหยุดที่บ้านหลังหนึ่ง ดูจากบ้านใหญ่โตกว่าบ้านหลังอื่นๆเขา ท่าทางคนในบ้านจะมีตังค์ ทิดเขียวเลยเอ่ยปากถามไปว่า มีใครอยู่ไหม ขอน้ำกินสักขันหนึ่งเถอะ คอแห้งมากเลย แต่ก็เงียบ ไม่มีใครตอบทิดเขียว ทิดเขียวตะโกนถามถึงสองสามครั้ง ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครตอบมาจากด้านในบ้านเลย สักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วกวักมือเรียกให้ทิดเขียวกับเพื่อนเดินตามไป ทิดเขียวกับเพื่อนเดินตามไปแบบว่าง่าย แล้วมาหยุดที่ศาลาท่าน้ำแห่งหนึ่ง เป็นศาลาเล็กๆ เก่าคล้ำคลึ จะพังแหล่มิพังแหล่ ชายคนนั้นทิดเขียวจำได้ว่าเป็นคนเดียวกับที่ถือคบไฟเดินพาพวกเขาเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้นี่เอง ชายลึกลับคนนั้นชี้มือให้ทิดเขียวไปนั่งรอที่ศาลา แล้วตัวเขาก็เดินหายไปในความมืด ชั่วอึดใจใหญ่ ชายคนเดิมก็กลับมาพร้อมกับกับข้าวสำรับหนึ่ง วางไว้ที่ศาลา แล้วชี้ให้ทิดเขียวกินซะ แล้วก็เดินจากไปเช่นเคย ทิดเขียวกับเพื่อนก็ไม่รอช้า รีบกินข้าวสำรับนั้นอย่างโหยหิว ไม่นานทั้งคู่ก็อิ่ม และนอนหลับไปด้วยความเพลีย เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องกระทบหน้า ทั้งสองคนตื่นขึ้นมาเดินเข้าไปในหมู่บ้านอีกครั้ง เพื่อจะถามทางกลับบ้าน แต่แปลก คนในหมู่บ้านหายไปไหนกันหมด บ้านแต่ละหลังปิดประตูปิดหน้าต่างเงียบกริบ แปลกว่ะ หมู่บ้านนี้คนก็แปลก ไม่พูดไม่จา ถามอะไรก็ไม่ตอบ แล้วนี่หายหัวไปไหนกันหมด เพื่อนทิดเขียวบอก กูว่าท่าจะไม่ดีแล้วว่ะ มันแปลกๆ กูว่าเรารีบออกไปจากที่นี่ดีกว่า แล้วทั้งคู่ก็รีบหาทางเดินออกจากหมู่บ้าน พอออกจากหมู่บ้านมา ก็เจอแต่ป่าอีก สองคนไม่รู้เลยว่าที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ ได้แต่เดินไปสเปะสปะไม่รู้ทิศทาง เดินมาจนเหนื่อย ก็หาทางออกจากป่าไม่ได้สักที ยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆ ต้นไม้รกขึ้นใหญ่ขึ้น เราหลงกันแล้ววะทิศ เพื่อนทิดเขียวพูดขึ้น ทิดเขียวได้แต่เกาหัวแกลกๆ ไม่รู้จะทำยังไง จากเที่ยงกลายเป็นบ่าย จากบ่ายกลายเป็นค่ำ ก็หาทางออกจากป่าไม่ได้ จนแล้วจนรอด ก็วกกลับมาที่หมู่บ้านเดิมอีกครั้ง เอ้า ไงมาโผล่ที่เดิมวะ สองเกลอพูดแทบจะพร้อมกัน ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดเริ่มเข้าปกคลุม ดูเหมือนหมู่บ้านจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มีแสงไฟจากคบเพลิงตามบ้าน เริ่มเห็นคนในหมู่บ้าน ซึ่งมันก็แปลก เช้าหายหัว กลางคืนโผล่ มันชักจะยังไงยังไง ทิดเขียวบอกกับเพื่อน แล้วทั้งคู่ก็กลับมานั่งพักที่ศาลาไม้เก่าหลังเดิม ชั่วอึดใจใหญ่ ชายลึกลับคนเมื่อวาน ก็ถือสำรับกับข้าวมาอีกแล้ว วางไว้แล้วก็เดินจากไปไม่พูดไม่จาเหมือนเดิม ทิดเขียวกับเพื่อนถามอะไรก็ไม่ตอบ ไม่สนใจอะไรละ กำลังหิว ทิดเขียวกับเพื่อน ลงมือเปิบอาหารอย่างกระหายหิว นี่มันกับข้าวเหมือนเมื่อวานเลยนี่หว่า เพื่อนทิดเขียวพูดขึ้น เออ ใช่ว่ะ กูจำได้ ไข่พะโล้ แกงเทโพ ผัดฟักทอง กล้วยบวชชี สมัยบวชพระตอนหนุ่มๆ แม่กูชอบทำมาให้กินประจำ พอทิดเขียวพูดขึ้นถึงตรงนี้ ก็ถึงกับผงะในคำพูดของตัวเอง กินอะไรไม่ลง เพื่อนทิดเขียวรีบถาม อะไรวะทิด เป็นอะไร ทิดเขียวบอก หรือว่าเราสองคนตายแล้ววะ มึงลองคิดดูนะ ที่นี่คือที่ไหนก็ไม่รู้ คนก็แปลกๆ ไม่พูดไม่จา แล้วไอ้กับข้าวเนี่ย มันเหมือนกับที่กูกินตอนบวชเลย แม่กูทำมาให้กินแทบทุกวัน เพราะรู้ว่ากูชอบ แล้วมันก็มีมาให้เรากินทุกวันเนี่ย พูดจบเพื่อนทิดเขียวก็สะดุ้งเหมือนกัน เฮ้ย ไม่น่าใช่ ทิดเขียวอย่าพูดเป็นเล่นไป มื้อนั้นทั้งสองคนต่างกินไม่ลง ด้วยเพราะความฟุ้งซ่านต่างๆนานา ก่อนนอนคืนนั้น ทิดเขียวสวดมนต์ ทั้งที่เมื่อก่อนแกไม่เคยคิดที่จะสวดเลย สวดกระท่อนกระแท่น งูงูปลาปลา แล้วอธิษฐานว่า ขอให้ได้ออกไปจากที่นี่ได้ แล้วแกจะบวชไม่สึกเลย แล้วทิดเขียวก็นอนหลับไป ฟ้าใกล้สาง ทิดเขียวรู้สึกตัวตื่น เหมือนมีคนมาตีที่แขน แกลืมตาขึ้นมา ก็เห็นเป็นชายลึกลับคนนั้น ถือคบไฟอยู่ เขาพยักหน้า เป็นความหมายว่าให้ตามเขาไป ทิดเขียวรีบปลุกเพื่อน แล้วเดินลากมือกันไปอย่างกุลีกุจอ ชายลึกลับ เดินพาพวกเขาเข้าป่าท้ายหมู่บ้านไป เดินเลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่ เข้ารกเข้าปกอยู่นานเป็นชั่วโมง จนแสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นตรงขอบฟ้า ชายคนนั้นก็พาพวกเขาออกมาจากป่า แล้วชี้ให้เดินต่อไป ส่วนชายคนนั้นก็หันหลังกลับเข้าป่าไปอย่างรวดเร็ว ทิดเขียวกับเพื่อน เดินออกจากพงไม้แค่อึดใจ ก็ขึ้นมาถึงถนนได้ เห็นมีรถวิ่งผ่านหน้าไป ทั้งสองคนแทบจะกระโดดกอดกันด้วยความดีใจ หันหลังกลับไปดู ก็ไม่เห็นชายคนนั้นแล้ว แล้วพงไม้ข้างหลัง มันก็ดูรกทึบมาก จนไม่น่าจะเชื่อว่า พวกเขาจะเดินผ่านมันออกมาได้ สุดท้าย ทั้งสองก็โบกรถกลับไปจนถึงบ้านได้ พอถึงที่บ้าน ยายทวดเห็นทิดเขียว ก็ร้องไห้ปล่อยโฮเลย ทั้งยายและพี่น้องของทิดเขียว ทุกคนต่างร้องไห้กันระงม จนทิดเขียวแปลกใจถามไปว่า ร้องไห้กันทำไม ยายเป็นคนแรกที่ตั้งสติได้ ถามไปว่า มึงไปไหนมาไอ้ทิด หายไปซะสามเดือน พวกกูนึกว่ามึงโดนฆ่าตายไปแล้วตอนเอาวัวไปขาย ทิดเขียวถึงกับงง นี่มันอะไรกัน เวลาที่เอาวัวไปขาย แล้วหลงอยู่ในหมู่บ้านประหลาด อย่างมากก็ไม่เกินสามวันเท่านั้นแหละ แล้วมาบอกว่าหายอะไรสามเดือน ถ้าจะบ้า หลังจากที่อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาจนอิ่มหนำ ทิดเขียวกับเพื่อน ก็เริ่มเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ยายทวด และทุกคนฟัง ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสามเดือนจริงๆ ที่มึงหายหัวไป ไม่เชื่อไปดูปฏิทินที่ยายทวดฉีกไว้ได้เลย ทิดเขียวลุกไปดู มันก็จริง ยายเอาหนังสือพิมพ์มาให้ทิดเขียวดู วันที่ในหนังสือพิมพ์ มันก็เป็นเวลาสามเดือนพอดี จากที่ทิดเขียวเอาวัวไปขาย ทุกคนงุนงงกันมาก กับเหตุการณ์ที่ทิดเขียวเจอกับเพื่อน หลังจากนั้น ทิดเขียวก็บวชตามที่สัญญาไว้จริงๆ บวชไม่สึกจนอายุได้แปดสิบสี่ปี แกก็จากโลกนี้ไป ผมจำได้ดี เวลาหลวงตาเขียวมาเยี่ยมที่บ้าน แกจะชอบเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังทุกครั้ง มันเหมือนเป็นเรื่องเตือนสติได้อย่างหนึ่ง แกบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น อาจจะเป็นเทวดาที่มาสั่งสอนแก ที่แกเกเรกับยายทวดมาก ให้รู้สำนึกก็เป็นได้ ผมจำคำพูดของหลวงตาเขียวได้ดี จนถึงทุกวันนี้ และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ถ้าหากท่านชื่นชอบในผลงานของพวกเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าหากท่านใดอยากจะสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ก็สามารถโดเนตตาม คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะพัฒนาคลิปเรื่องเล่าของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อผู้ฟังทุกๆท่าน ขอบคุณครับ